อะไรก็ตามครับที่เป็นสื่อที่เราสามารถรับชมได้ในปัจจุบันล้วนแล้วมักจะมีเรื่องของประชาธิปไตย หรือระบอบเผด็จการผสมปนเปเข้าไปจนได้ ไม่ว่าจะหนัง เกมการ์ตูน หรือนิยาย ก็จะได้รับอิทธิพลจากสิ่งเหล่านี้ไปด้วย สวัสดีครับ ผมเจครับ และวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องเผด็จการ แต่เหนือสิ่งอื่นใดครับ เราต้องมาทำความเข้าใจกับเรื่องเผด็จการกันก่อน เพื่อที่จะง่ายๆสำหรับการอธิบายในหัวข้อต่อๆไป โดยที่ความหมายของเผด็จการนั้นคือการปกครองโดยการรวบรวมอำนาจทางการเมืองไว้ที่คนคนเดียว คณะหรือพรรคเดียว และหากประชาชนบุคคลใดต้องการต่อต้าน ก็จะถูกลงโทษด้วยมาตราต่างๆ แต่หลักการของเผด็จการนั้นก็อาจจะมีแตกต่างกันไป หลักๆนั่นคือ มีผู้นำเพียงคนเดียว อยู่ในอำนาจของผู้นำ เน้นรักษาอำนาจความมั่นคงของตนเอง รัฐธรรมนูญหรือการเลือกตั้งไม่มีความสำคัญ เผด็จการทหาร คณะผู้นำฝ่ายทหารใช้อำนาจในการปกครองโดยทางตรงหรือทางอ้อม ส่วนใหญ่มักอ้างว่าเข้ามาใช้อำนาจในการปกครองเป็นการชั่วคราว แต่เวลาผ่านไปมักไม่คืนอำนาจให้แก่ประชาชนโดยง่าย มีการกดดันจากนานาชาติ และกระแสความไม่พอใจในรัฐบาลทำให้คณะผู้นำอยู่ในอำนาจได้ยาก บางประเทศอาจจะใช้กำลังต่อสู้ระหว่างรัฐบาลทหารกับประชาชนนำไปสู่การล้มตายของทั้งสองฝ่าย และชัยชนะมักเกิดขึ้นกับประชาชนเสมอ ที่เห็นได้ชัดก็จะเป็นประเทศญี่ปุ่นในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ที่ญี่ปุ่นอยู่ภายใต้การปกครองของรัฐบาลฉบับเผด็จการทหาร ซึ่งมีลักษณะเป็นชาตินิยมสุดโต่ง อำนาจของรัฐบาลได้ขยายครอบคลุมทางด้านเศรษฐกิจและการเมือง ตั้งแต่ปีคริสตศักราช 1930 ในช่วงเวลานี้ทางญี่ปุ่นมีการส่งเสริมลัทธิทหารนิยม และชาตินิยมเป็นอย่างมาก นำไปสู่การรุกรานแมนจูเรียในปี 1931 และสงครามจีนกับญี่ปุ่นครั้งที่ 2 ในปี 1937 ต่อมาครับ ญี่ปุ่นยอมจำนนต่อฝ่ายสัมพันธมิตรอย่างไม่มีเงื่อนไข หลังจากที่โดนระเบิดปรมาณู 2 ลูกที่ฮิโรชิมาและนางาซากิ แถมมีการประกาศสงครามของสหภาพโซเวียตต่อญี่ปุ่น จักรพรรดิฮิโรฮิโตะจึงตัดสินใจยอมจำนนต่อฝ่ายสัมพันธมิตร แม้ว่าบางส่วนในกองทัพญี่ปุ่นจะไม่เห็นด้วยกับการตัดสินใจครั้งนี้ ญี่ปุ่นก็ลงนามในเอกสารยอมจำนนอย่างเป็นทางการบนเรือประจัญบาน USS Missouri ในวันที่ 2 กันยายน พ.ศ. 1945 ซึ่งถือเป็นการสิ้นสุดของสงครามโลกครั้งที่ 2 อย่างเป็นทางการ ฟ้าหลังฝนครับ นายกรัฐมนตรีฮิเดกิ โทโจ และผู้นำทหารคนอื่นก็ถูกพิจารณาคดีในข้อหาอาชญากรสงครามและถูกตัดสินลงโทษในเวลาต่อมา แต่ใกล้ที่สุดก็น่าจะเป็นยุคเผด็จการทหารของไทย คือยุคที่เริ่มต้นด้วยการรัฐประหารในปี 2500 ถึง 2501 มีการรัฐประหารโดยคณะทหารซึ่งนำโดยจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ การเคลื่อนไหวในครั้งนี้ทำให้มีการยกเลิกระบบพรรคการเมืองและรัฐสภา มีการออกกฎหมายควบคุมหนังสือพิมพ์ และจัดเสรีภาพในการชุมนุม รวมทั้งมีการดำเนินการนโยบายปราบปรามคอมมิวนิสต์และอันธพาลอย่างเข้มงวด ส่งผลให้มีนักศึกษา ปัญญาชน และกรรมชนย้ายเข้าไปอยู่ในป่า ซึ่งมีเหตุการณ์ที่เห็นได้ชัด ก็น่าจะเป็นเพลงแสงดาวแห่งศรัทธาจากแอดคาราบาว ที่ได้รับแนวคิดมาจากการอ่านหนังสือของจิตรภูมิศักดิ์ที่แต่งด้านในป่า หรือหนังเรื่องฟ้าใสใจชื่นบาน ที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับกลุ่มคอมมิวนิสต์ในไทย แต่สุดท้ายก็มาถึงจุดสิ้นสุดของระบอบเผด็จการทหาร หลังจากการรัฐประหารในปีพ.ศ. 2514 และเหตุการณ์ 14 ตุลาในพ.ศ. 2516 ซึ่งนำไปสู่การฟื้นฟูของประชาธิปไตย
<coughs> เออเอออืมอืมอืม เผด็จการฟาสซิสต์ก็จัดเป็นรูปแบบการปกครองรูปแบบเผด็จการรูปแบบหนึ่งนะครับ แต่ต่างจากคอมมิวนิสต์ตรงที่คอมมิวนิสต์เนี่ยเน้นความเท่าเทียมกันของทุกคนนะครับ แบบว่าไม่มีใครเหนือใครนะครับ ฟาสซิสต์เนี่ยจะเป็นแนวคิดในการปกครองโดยใช้แนวคิดชาตินิยมแบบนิยมแบบสุดโต่งแบบสุดโต่งอย่างมากสุดโต่งแบบสุดโต่งสุดๆนะครับ ต่อต้านทั้งประชาธิปไตยแล้วก็ต่อต้านทั้งคอมมิวนิสต์ทั้งเสรีภาพของประชาชน เชื่อว่ารัฐต้องมีอำนาจในการปกครองสูงสุดเหนือสิ่งอื่นๆ ต้องมีผู้นำที่เข้มแข็งเพื่อเป็นศูนย์รวมของประชาชน และเป็นศูนย์รวมของอำนาจทั้งหมด แนวคิดชาตินิยมสุดโต่งของฟาสซิสต์เป็นแนวคิดที่ ชาตินิยมหนักมากๆ เช่น การให้ประชาชนชูสัญลักษณ์ของชาติอย่างเพลงชาติหรือธงชาติ และยังมีการใช้โฆษณาขายฝันหรือโฆษณาชวนเชื่อต่างๆ รวมถึงการปลูกฝังค่านิยมอุดมการณ์กับเด็กและเยาวชนในชาติ ให้สรรเสริญผู้นำและดูถูกเชื้อชาติหรือศาสนาที่แตกต่างไป แม้กระทั่งกลุ่มคนที่มีความเห็นแตกต่าง ก็จะถูกมองเป็นภัยต่อความมั่นคงของรัฐทันที ประเทศที่สามารถปกครองด้วยฟาสซิสต์จริงๆแล้วเนี่ยที่แบบว่าสำเร็จแบบ ปกครองระบบนั้นแบบสำเร็จจริงๆในประวัติศาสตร์นั้นมีแค่2ประเทศก็คืออิตาลี ในการปกครองของเบนิโต มุสโสลินี และเยอรมันในการปกครองของอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ ส่วนประเทศอื่นๆที่ปกครองด้วยฟาสซิสต์นั้นก็อาจจะเป็นการปกครองแบบฟาสซิสต์แบบ จางๆหรือว่าไม่ได้เอาแนวคิดมาใช้ทั้งหมดเพราะว่าแนวคิดของฟาสซิสต์นั้นจะมีแค่รัฐรัฐเดียวในการปกครองหรือมีผู้นำคนเดียวในการปกครองควบคุมอำนาจทั้งหมดของประเทศ ซึ่งต้องเป็นคนที่ประชาชนเชื่อว่าคนคนนั้นสามารถเป็นผู้นำตนเองได้และพร้อมทำตามทุกอย่างโดยไม่โต้แย้งอะไรเลย ต้องขึ้นอยู่กับความประจวบเหมาะของช่วงเวลาและสถานการณ์บ้านเมืองในตอนนั้นด้วยจึงจะทำให้เกิดผู้นำฟาสซิสต์เกิดขึ้นมาได้ ฟาสซิสต์นั้นเกิดขึ้นมาครั้งแรกในช่วงต้นของศตวรรษที่ 20 โลกกำลังประสบปัญหาความขัดแย้งความวุ่นวายทางการเมือง จนกลายเป็นสงครามโลกถึง2ครั้ง หลังสงครามครั้งที่1จบลง ประเทศต่างๆ ทั้งฝ่ายที่ชนะและก็ฝ่ายที่แพ้ ต้องประสบปัญหาทางด้านเศรษฐกิจอย่างหนัก ทั้งเศรษฐกิจแบบทุนนิยมและแบบเสรีที่กำลังเติบโตขึ้น หลังจากการปฏิวัติอุตสาหกรรม ทั้งระบอบประชาธิปไตยที่ยังไม่มั่นคงและยังไม่มีประสิทธิภาพมากพอ ในขณะที่เลนินได้เปลี่ยนรัสเซียให้เป็นสหภาพโซเวียต ภายใต้การปกครองแบบคอมมิวนิสต์ จากการปฏิวัติในปีคศ 1917 ทำให้ฝ่ายเสรีนิยมเกิดความสั่นคลอนจากปัญหาเศรษฐกิจที่ตกต่ำ ปัญหาปากท้องของประชาชน ทำให้ต้องหาอุดมการณ์ทางการเมืองใหม่ๆ ให้รัฐมีความเข้มแข็งและพึ่งพาตัวเองได้ ทำให้ฟาสซิสต์ถือกำเนิดขึ้น ฟาสซิสต์เกิดขึ้นครั้งแรกในอิตาลี นำโดยเบนิโต มุสโสลินี ผู้นำอิตาลีปี 1922 ถึง 1943 โดยเบนิโตคิดว่าอำนาจที่แข็งแกร่งเกิดจากประชาชนที่รวมเป็นหนึ่ง เสมือนหวายที่เปราะบาง แต่ถ้านำมามัดรวมกันก็จะแข็งแรง ฟาสซิสต์เชื่อว่ามนุษย์ไม่ได้เกิดมาเท่าเทียมกันทุกคน ผู้ที่เข้มแข็งกว่าก็ต้องอยู่เหนือผู้ที่อ่อนแอกว่า โดยฟาสซิสต์จะแบ่งคนไว้สองชนชั้นก็คือผู้ปกครองกับผู้อยู่ใต้การปกครอง ผู้ปกครองก็ทำหน้าที่แค่การปกครอง ส่วนผู้อยู่ใต้การปกครองก็ต้องทำหน้าที่อุทิศตนให้กับประเทศ ให้กับผู้ปกครอง โดยต่อมาญี่ปุ่นก็เริ่มเข้าร่วมกับฟาสซิสต์ โดยไปรุกรานประเทศใกล้เคียงอย่างประเทศจีน ซึ่งเป็นต้นเหตุให้เกิดสงครามกับอเมริกาในที่สุด ในไทยเองก็มีความขัดแย้งที่เกิดขึ้นจากฟาสซิสต์เหมือนกัน ในสมัยของจอมพลป.พิบูลสงครามขึ้นเป็นนายก ได้มีการทำรัฐนิยม 12 ประการ หนังสือปลุกใจให้คนไทยรักชาติต่างๆ นานา และมีคำขวัญกล่าวว่า เชื่อผู้นำชาติพ้นภัย แต่หลังจากญี่ปุ่นแพ้สงคราม ก็ไม่สามารถเรียกจอมพลป.ว่าเป็นผู้นำฟาสซิสต์ได้อีกต่อไป เพราะไม่สามารถรวบรวมอำนาจการปกครองไว้ได้เพียงคนเดียว ต้องมีความร่วมมือจากหลายฝ่ายเพื่อถ่วงดุลอำนาจ หรือคิดได้ว่าฟาสซิสต์นั้นจะเห็นผลได้ดีในคราวที่บ้านเมืองเกิดวิกฤตหนัก เศรษฐกิจตกต่ำ ข้าวยากหมากแพง แต่พอภาวะนั้นหมดไปแล้ว ก็จะหาความชอบธรรมในการปกครองแบบฟาสซิสต์ได้ยากลำบากมากขึ้นกว่าเดิม หรืออาจจะหาไม่ได้เลย
มาครับ เรามาพูดถึงเผด็จการคอมมิวนิสต์กันดีกว่า เผด็จการคอมมิวนิสต์คือการปกครองโดยพรรคการเมืองเดียว ที่ได้รับการยอมรับ หรือสนับสนุนจากกองทัพและกลุ่มคนต่างๆ เป็นรูปแบบการปกครองที่เชื่อว่าเหมาะสมกับประเทศของตน เพราะจะทำให้ชนชั้นกรรมาชีพเป็นอิสระจากการกดขี่จากนายทุน ทำให้ประเทศเจริญ คนยากจนไม่ถูกเอารัดเอาเปรียบ มีความแตกต่างจากเผด็จการทหารตรงที่เผด็จการทหารควบคุมแค่กิจการการเมืองการปกครองของประชาชนเท่านั้น แต่คอมมิวนิสต์ครอบคลุมไปถึงระบบเศรษฐกิจ สังคม และกิจการอื่นๆ หรือเรียกว่าระบบเผด็จการแบบเบ็ดเสร็จนิยม ถ้าจะพูดถึงจุดเริ่มต้นของคอมมิวนิสต์ ก็คงต้องย้อนไปในช่วงศตวรรษที่ 19 ราวปีค.ศ. 1840 ถึง 1850 ซึ่งตอนนั้นคาร์ล มาร์กซ์และฟรีดริช เองเกล ได้เป็นผู้ให้กำเนิดแนวคิดคอมมิวนิสต์นี้ และแนวคิดนี้ได้ถูกเขียนขึ้นในกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ มาร์กซ์เสนอว่าสังคมควรไร้ชนชั้น ไม่มีทรัพย์สินส่วนบุคคล และแรงงานทุกคนควรมีคุณค่าเท่าเทียมกัน และต่อมาในปีค.ศ. 1917 หลังจากการปฏิวัติรัสเซีย เป็นปีที่เริ่มใช้ระบอบคอมมิวนิสต์จริงครั้งแรก โดยผู้นำวลาดิมีร์ เลนิน ณ กรุงเปโตรกราด ปัจจุบันคือเซนต์ปีเตอร์เบิร์ก และมอสโก ประเทศรัสเซีย ซึ่งตอนนั้นเปลี่ยนเป็นสหภาพโซเวียต เลนินได้นำแนวคิดของมาร์กซ์ไปใช้จริง ปฏิวัติล้มระบอบกษัตริย์ และสร้างรัฐคอมมิวนิสต์ครั้งแรกของโลก
การแก้ไขระบอบเผด็จการไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะเป็นระบอบที่ผู้มีอำนาจมักควบคุมทั้งการเมือง กองทัพ ระบบยุติธรรม และสื่อ แต่ก็มีแนวทางหลากหลายรูปแบบที่ใช้กันในประวัติศาสตร์ ขึ้นอยู่กับบริบทของประเทศนั้นๆ 1. การเคลื่อนไหวอย่างสันติ ใช้การประท้วง การไม่ให้ความร่วมมือ การต่อต้านพลเรือน ข้อดีคือ ลดความสูญเสีย แต่ก็ต้องมีจำนวนมากและมีความอดทนสูง 2. แรงกดดันระหว่างประเทศ การคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจ การแทรกแซงขององค์กรระหว่างประเทศ ใช้แรงกดดันจากต่างประเทศเพื่อบีบให้เกิดการเปลี่ยนแปลงภายใน ข้อดีคือช่วยเร่งแรงกดดัน แต่ต้องพึ่งพาความร่วมมือจากต่างชาติ ซึ่งในบางครั้งก็อาจมีเรื่องผลประโยชน์แอบแฝง 4. การลุกฮือหรือปฏิวัติ ใช้กำลังโค่นล้มรัฐบาล เช่น ปฏิวัติฝรั่งเศส ปฏิวัติรัสเซีย ข้อดีคือ เกิดการเปลี่ยนแปลงเร็วถ้าสำเร็จ แต่อาจทำให้เกิดสงครามกลางเมือง หรือเผด็จการใหม่เข้ามาแทนที่
โอ้ยโอ้ยโอ้โหไอ้โจ๊ก
ครับพี่
เอาอีกแล้วไงกางเกงกูกรอบเป็นข้าวเกรียบแล้วเนี่ยมึงเผากันเนี่ย
พี่เอ๊ะนางกวัก นางกวัก